งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ในวาระสำคัญของการเกษียณอายุราชการปีนี้ สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูพิจิตรเขต2ขอเชิญทุกท่านร่วมสดุดีและแสดงความขอบคุณต่อผู้บริหารและครูผู้เสียสละ ที่ได้อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อการศึกษา และมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพครูและนักเรียนให้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ ผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ได้แก่นางเพ็ญพิสุทธิ์กลิ่นหอมผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคล ผู้ทุ่มเทเพื่อยกระดับงานบริหารบุคลากร ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต2นายสำเริงคำแผลง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดงเจริญวังงิ้ว ผู้ซึ่งเป็นผู้แบบอย่างในการบริหารงานและพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน นายปราโมทแสนประสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองน้ำเต้า ผู้มุ่งมั่นสร้างสรรค์โอกาสการเรียนรู้ที่ดีแก่เยาวชน และนายพีรศักดิ์โตคำวรพจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสำนักขุนเนนหลวงพ่อเขียนอุทิศ ผู้ที่อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อคุณภาพการศึกษาและความเจริญของโรงเรียนและชุมชน ตลอดเส้นทางราชการของท่านทั้งสี่ท่านได้ร่วมสร้างผลงานและความภาคภูมิใจ แก่สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูพิจิตรเขต2สร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับครูบุคลากรและนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านรับชมเรื่องราวเส้นทางการทำงานและคุณงามความดีของท่านทั้งสี่เพื่อร่วมสดุดีและระลึกถึงพระคุณของท่านอย่างสมเกียรติ นางเพ็ญพิสุทธิ์กลิ่นหอมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต2 ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เส้นทางชีวิตราชการของท่าน เริ่มต้นเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 ในตำแหน่งบุคลากรระดับ 3 ที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอแก่งคล้อ จังหวัดชัยภูมิ จากนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ในหลายด้าน ทั้งงานบริหารทั่วไป งานเจ้าหน้าที่ การเงิน และพัสดุ จนย้ายมาปฏิบัติราชการที่จังหวัดพิจิตร และได้สั่งสมประสบการณ์ด้านการสรรหา บรรจุ แต่งตั้งบุคลากร ตลอดจนงานบริหารบุคคลอย่างต่อเนื่อง ท่านได้เลื่อนตำแหน่งตามลำดับ ตั้งแต่บุคลากรระดับ 3 สู่บุคลากรระดับ 7 และพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง จนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ และนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ในปีพุทธศักราช 2564 ท่านได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการ ตลอดระยะเวลากว่า 28 ปีแห่งการทำงาน ท่านได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ อุทิศตนเพื่อเป็นราชการอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความมุ่งมั่น ซื่อสัตย์ และรับผิดชอบ จนเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน คติในการทำงานของท่านคือ ทำงานด้วยความตั้งใจ ทำดีที่สุดในทุกหน้าที่ และคติในการดำเนินชีวิตคือ ซื่อสัตย์ อดทน และจริงใจต่อผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านี้จะนำความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงมาให้ วันนี้ แม้เส้นทางราชการจะสิ้นสุดลง แต่คุณความดีและพระคุณที่ท่านได้สร้างไว้ จะยังคงสืบทอดและอยู่ในความทรงจำตราบนานเท่านาน นายสำเริงคำแผลง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดงเจริญ วังงิ้ว วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2508 ด้วยคติประจำใจ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้น ท่านได้หล่อหลอมเส้นทางชีวิตราชการ ให้เต็มไปด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนา เส้นทางชีวิตราชการของท่าน เริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านทุ่งต้นงิ้ว จังหวัดตาก และในปีถัดมาได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านพยอ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2540 ท่านได้กลับมาปฏิบัติราชการที่จังหวัดพิจิตร ที่โรงเรียนวัดใหม่ดงเจริญ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ท่านได้พัฒนาตนเองและก้าวสู่ตำแหน่งครูชำนาญการคศ2ที่โรงเรียนบ้านห้วยตาดำเมื่อปีพุทธศักราช 2548 จากความวิริยะอุตสาหะและความสามารถในการบริหารจัดการ ท่านได้เปลี่ยนสายงานมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนวัดหนองสองห้องเมื่อปีพุทธศักราช 2559 พุทธศักราช 2562 ได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังหินเพลิง ในปีพุทธศักราช 2564 ได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดงเจริญวังงิ้วจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษบนเส้นทางการศึกษา ท่านเริ่มต้นจากครูหนุ่มผู้มุ่งมั่นในโรงเรียนเล็กๆบนพื้นที่ห่างไกลที่จังหวัดตาก ค่อยๆเติบโตเป็นครูผู้มากด้วยประสบการณ์ในจังหวัดพิจิตร แล้วก้าวขึ้นสู่บทบาทผู้อำนวยการโรงเรียนที่ไม่ได้เพียงแค่บริหารจัดการงานแต่ยังทำหน้าที่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้กับโรงเรียนและชุมชน นายประโมทแสนประสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองน้ำเต้า เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 คติประจำใจของท่านคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่น ความขยัน และการอุทิศตนในทุกบทบาทของชีวิต ด้านการศึกษา ท่านสำเร็จการศึกษาชั้นม.3 จากโรงเรียนชนแดนวิทยาคม จังหวัดเพชรบูรณ์ มศ.5 จากโรงเรียนเกษมโปลิเทคนิค กรุงเทพมหานคร ระดับอนุปริญญา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาสุขศึกษา จากสถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี และปริญญาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เส้นทางราชการของท่าน เริ่มต้นเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2549 ในตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านสันเจริญ จังหวัดเพชรบูรณ์ จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ณ โรงเรียนวัดหนองน้ำเต้า โดยท่านได้อุทิศแรงกาย แรงใจ ความรู้ ความสามารถในการพัฒนาการศึกษา ทั้งทางด้านการบริหาร การพัฒนาครู และการส่งเสริมคุณภาพนักเรียน ตลอดระยะเวลาที่รับราชการ ผอ.ปราโมทแสนประสิทธิ์ ได้สร้างคุณูปการ และการเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ครู บุคลากร และนักเรียน วันนี้แม้เส้นทางราชการจะสิ้นสุดลง แต่พระคุณและคุณงามความดีของท่าน จะยังคงอยู่ในความทรงจำทุกคนตราบนานเท่านาน
ย่อมือน้อมต่างผูกมาลา น้อมบูชาครูบาพระคุณล้ำ
นายพีรศักดิ์โตคำวรพจน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสำนักขุนเนน หลวงพ่อเขียนอุทิศ เกิดเมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2508 ที่ตำบลห้วยเขต อำเภอบางบุญนาค จังหวัดพิจิตร เป็นบุตรคนที่ 5 ในจำนวนพี่น้อง 5 คน สมรสกับนางสาววาสนาจันทโรไทย และมีบุตรธิดา1คน คือนางสาวเพ็ญพิมลโตคำวรพจน์ ด้านการศึกษา ท่านสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนวัดห้วยเขน และมัธยมศึกษาตอนปลายมศ.5 จากโรงเรียนบางบุญนาคภูมิวิทยาคม ก่อนจะเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี เอกภาษาอังกฤษ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ พิษณุโลก จากนั้นจบปริญญาโทบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เส้นทางราชการของท่านเริ่มต้นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านตะกุดไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยความตั้งใจและความวิริยะอุตสาหะ ท่านได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนวังก้านเหลือง จังหวัดพิจิตร ในปีพุทธศักราช 2537 และก้าวหน้าจนเป็นอาจารย์ 1 ระดับ 4 ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์ 2 ระดับ 7 และอาจารย์ 3 ระดับ 8 จนได้รับวิทยาฐานะคศ3 ในปีพุทธศักราช 2547 จากนั้นได้เริ่มบทบาทด้านการบริหารการศึกษาอย่างเต็มตัวเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังแดง จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2557 ท่านได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยพุกวิทยา และในปีพุทธศักราช 2561 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำนักขุนเนน หลวงพ่อเขียนอุทิศ จังหวัดพิจิตร ตลอดเส้นทางราชการกว่า 30 ปี ท่านได้อุทิศแรงกาย แรงใจ และความรู้ความสามารถ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาครู และสร้างนักเรียนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ คติในการทำงานของท่านคือ อดทน มุ่งมั่น พยายาม และคติในการดำรงชีวิตคือ ทำดีในทุกๆวัน มันคือความทรงจำดีๆในวันข้างหน้า ท่านฝากไว้ด้วยคุณงามความดี ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ความสุภาพ ความอดทน และความใจดี แม้อาจจะไม่ชนะใจใครเสมอไป แต่ท่านสามารถชนะใจตนเองได้อย่างภาคภูมิใจ แม้วันนี้ท่านจะเกษียณอายุราชการ แต่ร่องรอยแห่งความมุ่งมั่น ความเสียสละ และความทุ่มเทของท่าน จะยังคงส่องสว่างเป็นแบบอย่างให้ครู บุคลากร และนักเรียน ได้จดจำไปตราบนานเท่านาน